บำรุงสายตาแก้โรคไต สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มาเว้าเรื่องผักพื้นบ้านที่ทุกคนรู้จักทุกคนเคยกินนะพี่น้องว่ามันมีประโยชน์อหย่างแน่หาบ่ยาก หาบ่ง่าย แล้วแต่หม่องที่เจ้าอยู่นั่นนะน้ำทงนาบ่อึดว่าแตหาเว้าถึงเรื่องผักที่บำรุงสายตาป้องกันจอประสาทตาเสื่อม พี่น้องก็ต้องอ๋อ ผักอันนี้นี่เองว่านี่ไงเป็นเคลียอูดลูดไปนำกันลองส่องนี่ไง <laughs> ผักบุ้งผักบุ้งบ้านเฮานี่ มีวิตามินเอสูงกว่าผักบุ้งจีนนะพี่น้องถึง2 เท่าโตนะครับ ผักบุ้งบ้านเฮานี่ <laughs> ปลอดสารนะครับ น้ำทงให้ทงนา มีเยอะแยะ การกินเพื่อบำรุงสายตาก็กินด้วยวิธี ได้ทุกวิธีนั่นแหละพี่น้องบ่ว่าสิตำก็ตำส้มหรือว่าผัดหรือว่ากินเป็นผักจังใดก็แล้วแต่นะครับ แบบกินสดนี่แห้งแซ่บคักแห้งดีคัก อันนั้นน่ะทุกคนรู้นะครับ ละไว้ในฐานะที่ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ อันนี้เขาก็สิเก็บ ไปกินกับ ส้มตำอันนั่นคือเบสิกคนรู้ทั่วไป แต่อันนี้คือคนส่วนมากบ่รู้เลยแหละว่าผักบุ้งต้องผักบุ้งแดงนะพี่น้องเน้นต้องผักบุ้งแดงอย่างเดียวนะครับ ที่มันมีประโยชน์นอกเหนือมากกว่าบำรุงสายตาอีก คือแก้โรคไตได้พร้อมนะพี่น้องเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกวิธีให้เสร็จสับเลยนะครับ ผักบุ้งขาวบ่ต้อง ผักบุ้งจีนบ่เอาต้องผักบุ้งแดงจังสี่นะพี่น้องนะมันสีออกแดงๆแน่นะนะครับนี่การเอาผักบุ้งแดงไปทำสมุนไพรแก้โรคไตกะต้องขุด เอาถึงรากมันนะพี่น้องนะแต่เอาถึงหากมันจังเสียพี่น้องนะนี่รากมันนะครับ นี่รากมันนะครับ เอาทุกส่วนนะครับ ทุกส่วนของรากของต้นผักบุ้งแดงนะครับ นี่แหละ แบบนี้นะครับรากผักบุ้งแดงคือเราเอาหมดเลยนะครับ เอาหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาดแล้วต้มเลยนะพี่น้อง แล้วแต่ปริมาณผักบุ้งหน่อยหรือหลาย แล้วก็เติมน้ำตามที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้มให้มันจนประมาณเปื่อยนะพี่น้องเราก็ลิ้นเอาแต่น้ำเท่านั้น ลิ้นเอาแต่น้ำถ้าเย็นแล้วเขากรอกใส่ขวดหรือว่าใส่อย่างแช่ตู้เย็นไว้กินได้ตลอดนะครับ การกินให้กินแทนน้ำนะพี่น้องก็กินไปจนกว่าอาการสิดีขึ้นนะพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันนั่นดีขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับแค่โรคไตนะครับ อันนี้บ่มีปัญหารวมถึงบำรุงสายตาได้ไปในโตเลยโอ้ผักบุ้งแดงมันสุดยอดของทงไฮทงนาบ้านเฮานะครับ เห็นบ่ล่ะ ผักน้ำทงไฮทงนา มีประโยชน์เยอะ <laughs> ขอแค่รู้และทำเท่านั้นเองนะพี่ เกี่ยวกับโรคไตนี่ มีวิธีแก้ได้หลายอย่าง บ่แม่นแค่ว่ามีวิธีหนึ่งวิธีเดียวนะครับ มีหลากหลายวิธีที่สิให้พี่น้องเลือกใช้เลือกทำนะครับ บำรุงสายตา แก้โรคไต หาได้นำท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาก็มี <laughs> เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ